สวัสดีครับ วันนี้พบกับพรานหนึ่งอีกแล้วนะครับ วันนี้จะพามาตีต่อแดงนะครับ ติดอยู่ตรงต้นขี้เหล็กนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูรังกันเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นรังของเขาครับ ติดอยู่ตรงต้นขี้เหล็กนะครับ อาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับ เพราะว่าใบไม้มันบังหมดเลยนะครับ เนี่ยครับ มันเลยหลงหลงเหลือมาถึงตอนนี้นะครับ ไม่งั้นเสร็จพรานคนอื่นหมดนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะให้พรานเอ็มขึ้นตีนะครับ นู่นนะครับปลายขี้เหล็กนู่นนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาต แต่งตัวสักครู่นะครับ นี่นะครับ โอเคครับ นี่นะครับ ตอนนี้พรานเอ็มก็ได้ตีทอยขึ้นไปข้างบนแล้วนะครับ นู่นนะครับ อยู่ข้างบนนู่นแล้วนะครับ นู่นนะครับ นู่นนะครับ กว่าจะไปถึงรังอีกก็ น่าจะมี สามสิบลูกได้นะครับ ลูกทอยนะครับ ใช้เป็นเหล็กนะครับ เราไม่มี งบประมาณซื้อทอยนะครับ มันแพงนะครับ เราเลยซื้อใช้เหล็กห้านิ้วนะครับหกนิ้วนะครับ มาตีเอานะครับ เดี๋ยวพอตีเสร็จเราก็ต้องถอนออกนะครับ ถอนเหล็กออกนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้นไม้เขาจะเป็นตะปุ่มตะปำนะครับ โอเคครับ นี่นะครับ ค่อยๆไต่ขึ้นไปนะครับ ตีทอยไปด้วยนะครับ โอเคครับรังต่อรังนี้ก็ใหญ่พอใช้ได้นะครับ น่าจะประมาณพอๆกับถาดข้าวเลยนะครับ นี่นะครับ นะครับ อากาศบรรยากาศก็ดีนะครับ เป็นบรรยากาศหนองน้ำนะครับ หนองน้ำในหมู่บ้านนะครับ นี่นะครับ หนองน้ำในหมู่บ้านเลยนะครับ บ้านปากขานะครับ นี่นะครับ บรรยากาศร่มรื่นดีมากนะครับ ใครสนใจมาเที่ยวได้นะครับ บ้านป่าขานะครับอำเภอขุนตาลจังหวัดเชียงรายนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ วิวก็สวยๆเลยนะครับ มานั่งกินลมชมวิวได้ครับ นู่นครับผ่านเอ็มไต่ลงมาแล้วนะครับ ครับ น่าจะเสร็จแล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวก็จะใส่ชุดแล้วก็จะได้ตีแล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวติดตามรับชมกันต่อไปเลยนะครับ นะครับทำการตีทอยขึ้นไปแล้วนะครับ ใช้เหล็กห้านะครับตี ก็พอขึ้นได้นะครับใช้เหล็กห้า อาจจะไม่แข็งแรงเท่าไหร่ครับแต่ใช้แค่รอบเดียวก็ พอแล้วครับแล้วก็ถอนออกเลยนะครับ เราไม่เน้นทอยนะครับ เพราะเราไม่มีงบนะครับเราใช้เป็นเหล็กห้าครับห้านิ้วหกนิ้วนะครับ โอเคครับ เอาเลยนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้พรานเอ็มก็ได้แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กำลังจะทำการปีนขึ้นนะครับ นี่นะครับ ส่วนหมวกเดี๋ยวไปใส่ข้างบนนะครับ เดี๋ยวจะ ใส่มัดติดเชือกไปให้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวพรานหนึ่งก็จะแต่งตัวแล้วนะครับ เนี่ยอย่างพุทธ นะครับ นี่พรานเอ็มก็ได้ ขึ้นไปถึง กึ่งกลางต้นแล้วนะครับ เดี๋ยวพรานหนึ่งจะ มัดหมวกกับ เลื่อยนะฮะขึ้นไปให้นะครับ แต่งชุดสักครู่นะครับ โอเคครับ เอาแล้วนะครับตอนนี้พรานเอ็มใกล้ถึงรังแล้วนะครับ ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับเพราะซูมจนสุดเลยนะครับ งั้นมองไม่เห็นรังนะครับ นี่นะครับ รังอยู่ตรงกลางเลยนะครับดำๆนะครับ ต่อ เอาแล้วนะครับใกล้ถึงรังแล้วนะครับตอนนี้ นะครับให้ผ่านเอ็มเคลียร์ทางก่อนนะครับ นี่ครับ เอากิ่งไม้ออกก่อนนะครับ นู่นนะครับ ใกล้ถึงรังแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับรังเขา โอเคครับเดี๋ยวจะพยายามถ่ายให้ได้เยอะที่สุดนะครับเพราะว่ามันซูมเข้าไปแล้วมันไม่ค่อยเห็นนะครับอยู่สูงนะครับแล้วก็ ใบไม้เยอะนะครับโอเคครับอย่างนี้ได้เห็นแล้วครับเริ่มเห็นแล้วครับพันเอ็มเคลียร์ ออกไปแล้วนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็ พอเห็นบ้างครับ พอเห็นอยู่นะครับหามุมที่ใกล้ที่สุดแล้วนะครับที่ดีที่สุดแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับอย่าให้พันเอ็มตัดแล้ว หย่อนลงมานะครับ โอเคครับ เอาละครับตอนนี้ก็ตัดแล้วนะครับ ไม่น่าจะเห็นอะไรนะครับเพราะว่าดิ กิ่งมันหักลงมาแล้วนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอดูข้างล่างทีเดียวเลยนะครับ ครับ มาแฮมมาแฮม อีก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  ไว้มาอีกมาอีก
มาได้อะ
ไว้มาแฮม ไว้อีกอีกอีก
เอ้า
ออกไปเลยไปเลย
เอ้า
เออเออ
สาวแจ้งลงก่อนสาวแจ้งลงก่อน
โอ้อย่างนั้น
สาวแจ้งลงก่อน
ลงมาแล้วนะครับตอนนี้ นี่นะครับรังของเขานะครับ โอเคครับเดี๋ยวจะทำการล้วงแล้วนะครับ อนุญาตตั้งกล้องก่อนนะครับ ฮะ หลังสวยมากนะครับ นี่นะครับ หลังของเขานะครับ ต่อแดงนะครับ แผ่นแรกจะไม่ค่อยมีนะครับ เนี่ยครับแผ่นต่อไปจะเต็มเลยนะครับ เนี่ยฮะ โอเคครับ ตัดข้างบนนะครับ
哇，这不有了。
นี่นะครับ สวยเลยนะครับ เอาครับ นี่นะครับ สวยงามเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวมาทำการล้วงเลยนะครับ นี่นะครับต่อแดงนะครับ ต่อแดงก็จะเต็มกว่าต่อหัวเสือนะครับ นี่นะครับ ก็มีประมาณหนึ่งชั้นสองสาม สี่ห้าแผ่นนะครับ ห้าชั้นนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวทำการล้วงเลยนะครับ นี่ครับ ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ไว้ให้ช่องพันหนึ่งด้วยนะครับ นี่นะครับแผ่นแรกนะครับสวยงามมากเลยนะครับ นี่นะครับแผ่นที่สองนะครับเต็มๆเลยนะครับ นี่นะครับแผ่นที่สองนะครับ สวยเลยนะครับ สุดยอดเลยนะครับ ครับนี่เป็นแผ่นที่สามนะครับ นี่นะครับแผ่นที่สามก็ยังสวยอยู่นะครับ ต่อไปแผ่นที่สี่นะครับ นี่นะครับ แผ่นที่สี่นะครับ สวยเลยนะครับ โอเคครับ แผ่นสุดท้ายนะครับ โอเคครับ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับแผ่นสุดท้ายห่างนะครับ โอเคครับหมดแล้วนะครับ นะครับนี่แล้วนะครับ